แฟนเก่าจะกลับมาเพราะรู้สึกว่าคุณมีค่ามากขึ้น แต่แฟนเก่าจะไม่กลับมาเพราะรู้สึกว่าคุณเป็นของตาย และนี่คือสามคำที่ไม่ควรพูด ยิ่งพูดยิ่งจะเป็นของตาย วันนี้ Mindset ต้องพูดกันยาวครับ แต่สิ่งที่ครูคมบอกได้เลยตอนนี้แล้วคุณทำได้เลยครับ คือเลี่ยงการพูดถ้อยคำลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่งครับ คุณยังอยู่ที่เดิมไหม มีใครเคยถามแฟนเก่าเรื่องนี้บ้าง คุณเคยอยู่ที่เดิมไหม นี่คือสิ่งที่ไม่ควรพูดอย่างยิ่งเลยครับ เพราะอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าอ๋อคุณยังคงติดตามชีวิตของเขาอยู่ คุณยังคงหวังให้เขากลับไป คุณยังคงเป็นของตายของเขา คุณยังกลายเป็นคนที่อยู่ในสต็อก คือการถามว่าคุณยังอยู่ที่เดิมไหม สองครับนะ สัตว์ที่เราเคยเลี้ยงด้วยกันเนี่ย ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ หลายคู่เนี่ยมีของขวัญแทนใจไง เวลาที่คุณไปถามถึงเรื่องนี้ มันคือการบ่งบอกว่าคุณยังไม่มุฟออน สามครับ คือการถามถึงญาติผู้ใหญ่ พ่อของคุณเป็นยังไงบ้างนะครับ แม่ของคุณเป็นยังไงบ้าง มันคือการบ่งบอกว่าคุณเนี่ยยังคงโฟกัสในเรื่องของอดีตของเขา และคำพูดลักษณะนี้มันเป็นคำพูดที่มันมาจากความกลัวว่ากลัวเขาจะไม่รัก กลัวว่าเอ้ย กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราลืมไปแล้ว กลัวว่าเขาจะอะไรหาว่าเราเนี่ยลืมอดีตเราต้องแสดงตัวว่าเราเนี่ยยังรักเขานะ แต่สุดท้ายคุณก็กลายเป็นของตาย เพราะงั้นวันนี้เนี่ยครูคมมี สี่สิบห้า จิตวิทยาครับ สี่สิบห้า ประโยค ต้องห้าม แล้วจะทำให้เขากลับมาเร็วขึ้นครับ จิตวิทยาเรื่องนี้บอกได้เลยครับ ถ้าคุณรู้ก่อนกลับมาเร็วกว่า แต่ถ้าคุณรู้ช้าบางทีอาจไม่กลับเลยครับ เพราะคุณพูดไปเกือบครบทั้งหมดแล้ว ซึ่งมันเป็นต้องถ้อยคำต้องห้าม ซึ่ง สี่สิบห้า ประโยคนี้ confirm ครับ ว่ากลับไวกว่า ถ้าไม่พูด สี่สิบห้า คำต้องห้ามนี้ เรื่องนี้ถ้าคุณไปงมเองนะ เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรครับ เพราะคุณจะพยายามถามอะไรก็ตามแต่ หรือคุยอะไรกับเขาก็ตามแต่ เพื่อบ่งบอกว่าฉันยังรักคุณ ฉันยังต้องการคุณ ฉันยังหึงหวงคุณ คุณจะยังคงใช้ประโยคบางอย่างที่ผลักให้เขาออกไปจากชีวิตของคุณครับ โดยที่คุณเข้าใจผิด ให้พิมพ์รหัสครูคมตามด้วยหมายเลขสี่ครับ ใครพิมพ์ทันก็ทันคือไม่ทันก็คือหมดครับ สี่สิบห้า ประโยคตรงนี้ครูคมให้ฟรีครับ เพื่อช่วยให้คุณและครอบครัวกลับมาอบอุ่น เร็วให้ได้มากที่สุด เพียงแค่คุณหลีกเลี่ยง สี่สิบห้า ประโยคนี้จะกลับมาได้ไวกว่าครับ แล้วครูคมการันตีเลยครับว่าหลายเคสพูดไอ้คำที่ต้องห้ามตรงนี้มากกว่า สิบ ประโยค เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับ หวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับ แต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับ วันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับ ให้เงินเดือนละ สี่หมื่นครับ หวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับ ช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับ เงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับ เขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับคือสิบเอ็ดจิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่สามอันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะห้าท่านแรกนะครับ